สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญยกาโมกับแหวนรุ่นอายุวัฒนมงคล หกสิบหก ครับ โอ้โห รุ่นนี้แหวนก็เป็นลักษณะ free size นะครับ และก็ตอกเนื้อชัดเจนนะครับ รูปแบบเหรียญก็ เป็นเหรียญด้านหน้าเป็นเหรียญ เป็นแหวนพิมพ์ครึ่งองค์ แล้วก็ด้านข้างเป็นพัดยศนะครับ อีกด้านจะเป็นยันนะครับ ยันประจำตัวของหลวงพ่อเลยนะครับ รุ่นนี้ก็ตอกเนื้อชัดเจนนะครับ นี่ครับ เอาตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อนี่ครับเดี๋ยวขอซูมนี่ครับ อซอก็อัปปาก้าซาตินนะขอซูมสักหน่อยนี่ นี่ครับอัปปาก้าซาตินนะครับ นี่ นี่มาดูกันโอ้โห สวยนะครับเนี่ย รุ่นนี้ก็มีแล้วมากมายหลายหลายเนื้อ ตอกเนื้อชัดเจนนะครับ มีตัวอย่างผมก็มีหลายหลายเนื้อเลยนะครับ นี่ เนื้อนี้ก็มีนี่ทองทิพย์ซาตินนะครับนี่ อันนี้เป็นทองทิพย์ซาตินนี่ทองทิพย์ซาตินก็ตอก ทอซอนะครับ ทองทิพย์ซาตินลงยาพื้นแดงนะครับ นี่ แล้วก็มีเนื้ออัปปาก้าซาตินโอ้โหนี่ อันนี้ก็แหวนอัปปาก้าซาตินก็สวยนะครับ บางคนถ้าชอบลงยาน้อยๆก็อย่างนี้ก็สวยนะครับนี่ลงยาน้อยๆเงี้ยผมก็ชอบ <laughs> อซอก็ตอนนี้ตอกรุ่นนี้ตอกเนื้อชัดเจนนะครับ มีเนื้อ นี่ทองทิพย์ซาตินนี่มีเนื้อแต่ซาตินต่างๆอันนี้น่าจะเป็นเนื้อช่อโอ้โหนี่สีทองแดงซาตินนี่ก็ ก็สวยดีนะครับ รุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็ สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับนี่แบ่งปันแน่นอนนะต่ำกว่าราคาจองใครสนใจ ทักมาได้เลยแหวน free size นะครับอ่ะเดี๋ยวผมใส่ให้ดู ผมใส่สบายๆเลยนี่ นิ้วก้อยก็ใส่นะครับ นี่เป็น free size เป็นอย่างนี้ไหมครับ free size นี่ ความสวยโอ้โหสวยดีนะพอใส่แล้วสวยดี <laughs> โอ้โหลงยาแรงชาติยิ่งสวยโอ้โห ฝากกดติดตาม YouTube เอ็ม สายบุญด้วยละกันนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับ และครอบครัวนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ใครสนใจบูชาวัตถุมงคลรุ่นไหนก็ติดต่อที่เฟซเอ็มสายบุญได้เลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ